อ้าวอยู่ในความสงบลูกหลาน ศรัทธาญาติโยม <coughs> มีอะไรหลวงพ่อจะเล่าอะไรให้ฟัง หลวงพ่อเล่าอะไรให้ฟังประจำวัน <coughs> เมื่อวานนี้พูดอย่างหนึ่งวันนี้พูดอีกอย่างหนึ่งวันพรุ่งนี้อีกองค์จะพูดอีกอย่าง เพราะเป็นประจำวันเนี่ย <coughs> วันหนึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นอย่างเก่าใช่ไหมล่ะ เป็นหนึ่งวัน อาทิตย์หนึ่งวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ มันก็หมุนเวียนไปเรื่อย จะพูดแต่วันจันทร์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 อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ มันก็ต้อง พูดตามวัน วันนี้เลยมาฉันที่วัดรวมธรรม อำเภอเพ็ญ ทราบถาม ว่าพระทั้งหมดมีอยู่12รูปสามเณร2รูปที่ฉันด้วยกันวันนี้ <coughs> ที่วัดรวมธรรม วันนี้เป็นวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช 2559 หลวงพ่อออกมาตั้งแต่วันที่2นะคะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ออกมาแต่เช้ามืดวันที่2 ตี 5ออกมา ฉันที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดร ทางโรงพยาบาลไปนิมนต์หลวงพ่อให้ขอให้มาเป็นประธาน ในการจัดทุน หาทุนให้กับโรงพยาบาลอำเภอกุมภวาปีเพราะว่าขาดทุน หาเครื่องไม้เครื่องมือเตียง ของโรงพยาบาลยังขาดอุปกรณ์หลายๆอย่างหลวงพ่อก็เห็นว่า สาธารณะ มันเข้ากันได้กับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เป็นพระสาธารณะนะ ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า เวลาสาธารณะ ต้องการโดยสาธารณะ ขาดตกบกพร่อง สาธารณะขอความช่วยเหลือ หลวงพ่อก็จะต้องพิจารณา ในการออกมาช่วยสาธารณะ เพราะนั้นห้องหลวงพ่อจึงออกมาตั้งแต่ตีห้า ออกมาจากวัดมาถึง กุมภวาปีก็7 โมงเศษๆหน่อยๆก็เห็นพี่น้องประชาชนล้นหลาม เยอะจริงๆคนกุมภวาปี อย่างนั้นก็พระสงฆ์ก็ทั้งหมด ก็หลายองค์เหมือนกันนะเกือบ 20-30 องค์ ไปบิณฑบาต อาหารใส่บาตรก็โหล้นหลาม จากนั้นก็ได้มาทำพิธีแล้วก็ ฉันภัตตาหาร พระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จ หลวงพ่อก็นั่งหัวแถวอย่างว่านั่นนะ จากนั้นก็พอฉันเสร็จก็มีการทอดผ้าป่าสามัคคีแต่หลวงพ่อก็ได้ถามแต่นู่นละแต่ไปที่มนต์ งานนี้ต้องการเงินเท่าไหร่ ก็ต้องงาน ถ้าได้สัก5 ล้าน ก็น่าจะ พอจุนเจือ พอดำเนินการไปได้เพราะมีเตียงมีอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจเครื่องอะไรเขาก็ไล่ไปละ ตัวนั้นราคาตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่านั้นงบแล้วประมาณสัก5 ล้าน หลวงพ่อก็ รับทราบ แต่พอมา ถึงกลุ่มพวาปีพอฉันเสร็จแล้วก็ยื่นตัวเลขให้ดูโอ้หลวงพ่อเงินเกินนะ เท่าไหร่6 ล้านกว่า แต่ผมจะขอเพิ่มรายการขึ้นไปอีกคือห้องน้ำยังขัดข้องอยู่ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น เขาก็เลยไล่ให้ฟังเอา ถ้ามันเงินเกินก็ เอาดูสิ เขางบออกมาประมาณ8,400,000 กว่าบาทนะศรัทธาญาติโยมตัวนี้8,400,000 กว่าบาท จะได้ พอจากนั้นก็ทอดผ้าป่าอ้าวศรัทธาญาติโยมใคร จะมาร่วมสมทบเครื่องมือแพทย์นะ แต่ต้องการจริงก็8,460,000 กว่าบาท ผลที่สุดก็เลย คนนั้นออกมาคนนี้ออกมาโอ้ มีแต่อาเซีย เศรษฐีเก่ากลุ่มพวาปีพวกเป็นอำเภอเก่าแก่ฮะมี โรงน้ำตาลทำมาค้าขายนมนาน หรือว่ามีฐานะทีเดียวก็ช่วยกันมาลุมมาตุ้มมาตุ้มมาลุม แป๊บเดียวในเงิน ครบตามจำนวน8,460,000 กว่าบาท หลวงพ่อโอ้เป็นที่พอใจ นั่นแหละจากนั้นก็พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเมื่อวันที่2จากนั้นก็กลับมาแต่เงินยังทะลักเข้าอยู่อีกอยู่นะ เงินอยู่ในบัญชีที่โอนเข้ามานะยังไม่ได้นับรวม ต่อไปเขาว่าจะ เรียนให้หลวงพ่อทราบต่อภายหลัง หลวงพ่อเป็นที่พอใจและขนาดเพียงแค่นี้ก็พอใจและพี่น้องประชาชนให้ความสนใจสาธารณะ เพราะโรงพยาบาลก็ต้องอาศัยพี่น้องประชาชนแต่อาศัยแต่เงินหลวงอย่างเดียว กว่าเงินหลวงจะให้มามันก็ยาก เพราะนั้นพวกเราต้องช่วยกันบ้างที่มันพอที่จะช่วยเหลือกันได้ นี่แหละก็ได้ช่วยกัน แล้วก็มาเมื่อวาน ก็มาพอออก จากกุมภวาปีก็มาพักที่วัดรวมธรรมแล้วก็วันที่3เมื่อวานนี้ ท่าน อดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านศาสตราจารย์ ดร.หิรัญรดีศรีก็พร้อมกับอาจารย์แม่บ้านของท่านอาจารย์นงเยาว์ และก็ครอบครัวของท่าน ลูกสาวของท่าน คุณ อะไร อนุชนาถ อนุนาถเนี่ย รดีศรี แล้วก็มามอบอาคารเรียนที่ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญเมื่อวาน เห็นพี่น้องประชาชนอำเภอ ตำบลสุมเส้าของเราก็โอ้ไม่ใช่น้อยอีกเหมือนกัน ที่แรกเห็นแต่แถวหน้าคิดว่าจะมีแต่แถวหน้าที่ไหนโค้งรอบโรงเรียน เกือบโค้งไปโค้งมาอีกโธ่ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ ในการมอบอาคารเรียน อาคารเรียนหลังนี้ก็ ดูตาม ที่บอกกับหลวงพ่อมาก็4,300,000 กว่าบาท แต่รวมทั้งโต๊ะเก้าอี้ด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ นี่แหละอันนี้อาคารหลังนี้ดูแล้วก็สวยงามอีกต่างหาก ได้มอบให้กับพี่น้องประชาชนตำบลสุมเส้าให้ลูกหลานได้เรียนได้ศึกษา แต่อีกหลังหนึ่งหลวงพ่อยังมองข้างๆอีกเลยเอ๊ะหลังนี้ก็เก่าอีกแล้วนี่วะ <laughs> เดี๋ยวนะลูกหลานใจเย็นๆนะ หลวงพ่อยังบิณฑบาตผ่านเอ๊ะหลังนี้เก่าๆอีกเหมือนกันนี่นาวะ เพราะนั้นถ้ามีใครมีศรัทธานะหลวงพ่อจะ เอามาอีกหลังที่สองให้เป็นคู่กันนะ แต่ดูซะก่อนถ้ามีลูกหลานมีบุญวาสนานะ ถ้าลูกหลานมีบุญวาสนา หลวงพ่อก็จะพยายาม ช่วยพอหลวงพ่อเป็น พระสาธารณะอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ แล้วก็เมื่อวานก็มอบอาคารเรียนโอ้ก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ท่านมาทั้งอาจารย์นงเยาว์ที่เป็นแม่บ้านของอาจารย์คน อดีตผู้ว่าด้วย อาจารย์ หิรันด้วยมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเห็นแล้วก็อบอุ่นเมื่อวานเนี่ย จากนั้นท่านคงดีอกดีใจเหมือนกันนะดู หน้าตาของท่านยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งครอบครัวของท่านที่ได้มอบอาคารเรียนให้กับ ลูกหลาน เพราะท่าน อาจารย์นงเยาว์ก็เป็นอาจารย์ ของสตรีอะไรของกรุงเทพนะโรงเรียนใหญ่ของกรุงเทพ ที่มีชื่อ <coughs> เสียงเป็นอาจารย์อยู่แล้วนะ แล้วก็มาสร้างอาคารเรียนให้ลูกหลานอีกนะคงจะเป็นประโยชน์ อย่างมากนะ และตอนนี้หลวงพ่อออกมาจากวันที่สองอย่างที่ว่านะ วันที่สองวันที่สามวันนี้เป็นวันที่สี่ก็มาฉันที่วัดรวมธรรม พอฉันเสร็จแล้วหลวงพ่อคงจะไปขึ้นเครื่องนะลูกหลานนะ ไปขึ้นเครื่อง <coughs> ลงกรุงเทพ แล้วก็คงจะไปพักที่กรุงเทพคืนนึง แล้วก็ออกแต่เช้ามืด ไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ พระไปด้วยกัน7 รูป แต่ไปติดตามหลวงพ่อไป เนี่ย หลวงพ่อรัตนะในองค์หนึ่งแล้วก็พระติดตามหลวงพ่ออีกสองในกลุ่มของพ่อหลวงพ่อนี่4 องค์ แล้วก็ไปข้างหน้าอีก3 องค์ก็เป็น7 องค์ ที่จะไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ แล้วก็คงจะไปลง ไปอินโดนีเซียนะลูกหลานนะหลวงพ่อไปต่างประเทศแล้วนะที่นี่นะ คงจะไปหลายวันเหมือนกัน รวมแล้วเป็น12 วันทั้งวันไปทั้งวันไปวันกลับนะ อยู่ในอินโดนีเซียนี่10 วัน เดินทาง1 วัน ถึงขาไป1 วันขากลับ1 วันรวมแล้วเป็น12 วัน แต่ก็คงจะกลับมาก็คงจะเป็นวันที่16นะลูกหลานนะทำไม่ล้มไม่ตายนะ ถ้าตายแล้วก็ไปนู่นไปสู่สวรรค์นิพพานหมดไม่มาใกล้แล้วว่าโลกเนี่ยว่าเบื่อแล้วเบื่อเหลือเกิน <laughs> ถ้าไม่ตายกลับมากันวันที่16นะลูกหลานนะ <coughs> แต่วันที่ วันโกนนะ ข่าววันอาทิตย์ต่อไปนั้นเป็นวันวิสาขาบูชานะลูกหลาน แต่วันโกนคือวัน14ค่ำนะหลวงพ่อจะทำบุญที่ วัด สำนักชีบ้านสวน พอสร้างอาคารเสร็จแล้วตกแต่งศาลาเสร็จแล้ว ทางเจ้าของเจ้าอาวาสเขาหน่อยเจ้าอาวาสชีว่างั้น อยากจะขอนิมนต์ให้หลวงพ่อ กำหนดวันทำบุญให้ด้วยเถิดเพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล หลวงพ่อก็คงเลยกำหนดวันให้นะให้ช่วยกันดูช่วยกันเข้าไปดูหน่อยแต่ผู้ใดอยู่ใกล้ วันที่ วันโกนนะวัน14ค่ำ เดือน6วัน15ค่ำเป็นวันวิสาขบูชานะ หลวงพ่อเลยกำหนดเอาวัน14ค่ำต่อๆกันเลย ถ้าใครจะไปนอนวัดไปพักวัดจะไปพักแถวนั้นก็ได้14ค่ำทำบุญที่บ้านสวน15ค่ำ เป็นวันวิสาขบูชานะ อันนี้ก็ขอบอกกล่าวให้กับศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่า เพราะบ้านสวนเราก็สร้างอาคาร ที่พักฝ่ายอุบาสิกาหมดไปถึง4 ล้านกว่าบาทนะลูกหลานนะแล้วก็ศาลาตกแต่งศาลา ที่มัน ไม่ค่อยเหมาะสมมันเตี้ยแล้วก็ปวกขึ้นอีกต่างหาก มันจะพังทับหัวคนอยู่ก็เลย ทำใหม่ให้เป็นโครงเหล็กซะมุงสังกะสี ตัวนี้ก็หมดไป3 ล้านกว่าบาท แปลว่าทั้งสองรายการเนี่ย ก็หมดไปมากเหมือนกันนะ ก็เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วล่ะ เพราะนั้นเจ้าอาวาสเขาแม่ชีชีป้อมเขาก็เลยอยากจะ ทำบุญ เป็น <coughs> อุทิศส่วนกุศล ต่อภูมิลุกขเทวดาภูมิเจ้าที่ให้ได้รับบุญรับกุศลทั่วหน้ากัน ณวัน ที่หลวงพ่อกลับ มาวันที่16กี่ไม่กี่วันนะลูกหลานนะ แต่หลวงพ่อจะกลับมาแล้วจะ ถึงยังไงยังก็ให้ลูกหลานช่วยๆกันดูทางนี้คอยนะ แต่พวกเราก็รู้การรู้งานมาหมดแล้วล่ะ อันไหนควรไม่ควรอย่างไรก็ช่วยๆกันจัดช่วยๆกันทำให้ช่วยๆกันคิด อันไหนจะเรียบร้อย มีแต่คอยแต่หลวงพ่ออย่างเดียวก็ไม่ได้นะหลวงพ่ออายุมากแก่แล้ว บางทีก็คิด สมองมัน error แล้ว มันคิดบางทีมันก็เต็มเหมือนกัน มันคิดไม่ออก แต่ลูกหลานทั้งหลายที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์อยู่หน้างานให้ช่วยๆกันคิด เนี่ยแล้วหลวงพ่อไปอินโดนีเซียคราวนี้ก็ เมื่อหลวงพ่อไปคราวก่อนกับท่านรัตนะได้ไปด้วย เมื่อ4 5 6 เมื่อ 5-6 ปีให้หลังนะ หลวงพ่อก็ได้ไป แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้กับพี่น้องชาวอินโดแต่หลังจากนั้นมาเขาก็ติดตามหลวงพ่อมา หลายกลุ่มหลายหมู่หลายคณะเหมือนกันจากนั้นเขาขอนิมนต์เข้าไปอีกแต่หลวงพ่อเห็นว่า จะเกิดประโยชน์ต่อ พี่น้องประชาชนพอฟังดูแล้วก็ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ด้วย หลวงพ่อไปคราวนี้ก็คงจะไปพบกับคณะสงฆ์คณะสัตยาญาติโยม ที่อินโดนีเซีย พระถ้าว่า มีอะไรถ้าหลวงพ่อไม่ตายอย่างว่านะหลวงพ่อจะมาเล่ามากล่าว ให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง ว่าไปเป็นยังไงประสบการณ์เป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไง เรื่องราวเป็นยังไง หลวงพ่อจะมาเล่าให้ลูกหลานได้ฟัง เพื่อเป็นแนวความคิด เพื่อจะได้รู้ศึกษาเอาไว้ คนในต่างดินต่างถิ่นต่างแดนพุทธศาสนาเนี่ยเขาคิดยังไงเขาทำยังไงเขามีความเห็นอย่างไร กับพวกเราท่านทั้งหลาย พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง ไปได้หรือจะถอยหลังอย่างไรในต่างแดน หลวงพ่อจะมาเล่าให้ลูกหลานฟัง ให้ได้รับรู้รับทราบแต่ถึงยังไง หลวงพ่อเองถึงจะพูดไปไหนในช่วงนี้หลวงพ่อก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเจดีย์หลวงตาอีก หลวงพ่อขอประกาศเลยนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนให้ รับรู้รับทราบเอาไว้ว่า เรื่องเจดีย์ของหลวงตามิใช่หน้าที่ของหลวงพ่อจะเป็นผู้ตัดสินใจ เป็นหน้าที่ของท่านพระอาจารย์สุดใจกระทูลกระหม่อมฟ้าหญิง เป็นผู้ตัดสินใจเป็นผู้ตัดสินพระทัยเอาตรงไหนอย่างไร หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนเท่านั้นเอง ถ้าว่าสนับสนุนขนาดไหนหลวงพ่อ ถ้าหากว่า ไปตามแผนของฟ้าหญิงที่ท่านออกแบบเพราะท่านออกแบบครั้งหนึ่งแล้ว ไม่ได้สร้าง ขอร้องให้มาขอร้องท่านอีกท่านก็กลับมาออกแบบอีก ท่านก็ออกแบบอีก ออกแบบครั้งที่สอง แต่ก็ยังมีปัญหา เพราะนั้นหลวงพ่อเห็นด้วยกับแบบแปลนของทูลกระหม่อมฟ้าหญิง เพราะ ที่หลวงพ่อประกาศสนับสนุนนั่นก็คือตรงหน้าทูลกระหม่อมฟ้าหญิงด้วย ที่วัดป่าบ้านตาดว่า ถ้าว่าสร้างตามแปลน แผนของฟ้าหญิงหลวงพ่อสนับสนุนกลุ่มหลวงพ่อ สนับสนุน50 ล้านบาท อันนี้ก็คือหลวงพ่อประกาศแต่ไม่ใช่หลวงพ่อตัดสินใจนะถ้าหลวงพ่อตัดสินใจเสร็จไปนานแล้วทำแล้วก็คือทำไม่ทำแล้วก็คือไม่ทำจะไม่งืองือกงากงากงืออย่างเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะอะไรต่อไม่อะไรหลายคนตัดสินใจ แต่หลวงพ่อก็ไม่ว่าแต่หลวงพ่อเนี่ยอยู่วงนอกไม่ใช่ผู้ตัดสินใจ ให้พวกลูกหลานคณะทาญาติโยมรับทราบเอาไว้ว่า เรื่องเจดีย์มิใช่หลวงพ่ออินเป็นผู้ตัดสินใจ เป็นผู้สนับสนุนเท่านั้น แต่การสนับสนุนนั้นถ้าหากว่า ไปตามแผนของฟ้าหญิงหลวงพ่อสนับสนุน ถ้าหากว่าไปตามแผนอื่นหลวงพ่อจะต้องพิจารณาอีกซะก่อนว่าจะสนับสนุนหรือไม่ เพราะบางการสนับสนุนมันมีนะอยู่ในใจของ พอมีศรัทธาที่จะให้การสนับสนุนจุดไหน เห็นด้วยไหมในเรื่องนั้นเห็นด้วยไหมในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเอง ให้การสนับสนุน ในการแบบแปลนที่ทูลกระหม่อมเป็นประธาน พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์กับคณะเป็นผู้ออกแบบมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ หลวงพ่อเป็นผู้สนับสนุน ในโครงการนี้ แต่เป็นโครงการอื่น หลวงพ่อมีแต่รับทราบ แต่เห็นด้วย การทำคุณงามความดีของทุกท่านนะ แต่ไม่เห็นด้วยแต่การทำความชั่วนะ ถ้าหากใครก็ตามคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วหลวงพ่อไม่เห็นด้วยนะ ถ้าใครคิดดีทำดีพูดดีหลวงพ่อเห็นด้วยนะ แต่สนับสนุน ก็ให้การสนับสนุน แต่การสนับสนุนนั้น จะให้การสนับสนุนเต็มที่ จนถึงออกเงิน ทุนทรัพย์ให้ด้วย ก็มี แต่สนับสนุนทางด้านจิตใจ ก็มี ถ้าหากว่าสนับสนุน หมดทั้งตัวทุ่มเลย ช่วยเหลือเต็มที่ก็มี แต่สนับสนุนเอาช่วยออกปากออกเสียงด้วยสาธุด้วยก็มี แต่ว่าสนับสนุนมันมีหลายขั้นตอนนะลูกหลานนะคณะสัตยาญาติโยม เพราะนั้นหลวงพ่อเอง ไม่ใช่เข้าไปอยู่ในวงการเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น เพียงแต่ว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุน แต่หากว่าผู้ใดก็ตามมาถามหลวงพ่อนะ หลวงพ่อมีความเห็นยังไงหลวงพ่อก็ว่ายังความเห็นอย่างนี้ ผมเองอาตมาเองเห็นด้วยกับทูลกระหม่อมฟ้าหญิงที่ท่านจะสร้างพระเจดีย์ ที่ท่านออกแบบนั้นเพราะอะไรเพราะเรามอบให้ท่านแล้ว ท่านก็ลงทุนลงแรง ออกแบบมาเป็นเกือบเป็นปี ตั้งหลายเดือนจะกว่าจะเสร็จได้ พอออกมาแบบออกมาแล้วทำไมไม่คัดค้านแต่ที่แรก ทำไมไม่บอกกล่าวท่านแต่ที่แรกไม่เห็นด้วยทำไมไม่พูดให้ท่านแต่ที่แรก ตอนท่านออกแบบออกทุนลงทุนลงแรงพอแรงแล้วจะมาพูดที่หลังเนี่ย ไม่น่าจะถูกต้อง ไม่เหมาะสมที่เราเป็นผู้น้อย ไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักสิ่งควรไม่ควรหลวงพ่อว่างั้นนะ เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลาย ที่หลวงพ่อพูดตั้งนี้แต่นั้นให้ฟังนะ อย่าเพิ่งเชื่อนะให้ฟังเอาไว้ก่อน เพราะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร ที่เราตถาคตตรัสไปนี้พูดนี้เธอเชื่อไหม ยังก่อนพระเจ้าข้า เพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ ในเมื่อข้าพระองค์นำไปปฏิบัติแล้วข้าพระพุทธองค์จะมากราบทูลพระพุทธองค์เมื่อภายหลังพระเจ้าข้านะ นี่แหละ หลวงพ่อไม่ได้สอนให้พวกเราเชื่อง่ายๆนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ ไม่ใช่หลวงพ่ออินพูดอะไรเชื่อไปหมดไม่ได้นะ ขนาดพระพุทธเจ้าพูดตรัสออกมา พระสารีบุตรยังไม่เชื่อนะ พวกเราต้องใช้ระบบ ใช้แนวคิดของท่านสารีบุตรพระพุทธองค์นี่ดูก่อนสงฆ์ทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายควรใช้ แนวความคิดของท่านสารีบุตรนี่แหละ ไม่ใช่พูดอะไรให้ใครพูดอะไรตถาคตพูดอะไรให้ฟังจะเชื่อทั้งหมด ให้พวกพระท่านนำไปปฏิบัติดูซะก่อน แล้วจึงค่อยยอมรับเมื่อภายหลังพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เอาวันนี้ให้แนวความคิดเท่านี้ก่อนนะต่อไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพร สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมาติ เนมโบโต จาตุวังภาวาสาปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ตวันตรายโย สุขี ที คายุโก ภาวะอภิวาทนาสี เลสานิ จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดภราโดทีโร
วันนาโรปฏิภาณโร
สุขัสดาตเมธาวีสุขังสวัติคาสติ อายุงรัตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติยาทายาโทปปัสสติติภวะตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมบัมบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังขานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต